สวัสดีแฟนรายการคุยแป๊บเรื่องบอลนะครับวันนี้ตัดต่อของเราไม่อยู่นะครับก็เลยมาแบบเปิดหน้าคุยกันนะครับโดยเฉพาะประเด็นร้อนทางโซเชียลมีเดียนะครับเมื่อวานคุณพ่อกฤษเจมส์นะครับคุณพ่อของลีออนเจมส์ก็ได้มีการโพสต์ข้อความนะครับเกี่ยวกับสโมสรต้นสังกัดของลีออนเจมส์นั่นก็คือหนองบัวพิชญนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องราวดังกล่าวมีที่มาที่ไปอย่างไรวันนี้เราจะไปติดตามกันนะครับก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวทั้งหมดเหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคุยแปปเรื่องบอลไว้ด้วยนะครับ โดยข้อความดังกล่าวนะครับทางคุณพ่อกฤษเจมส์เนี่ยก็ได้มีการโพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวนะครับบอกว่าใครดีมาดีกลับใครเหี้ยมาก็เหี้ยกลับนะครับเมื่อวานผมก็ได้มีการสอบถามไปยังคุณพ่อกฤษเจมส์เองนะครับรวมไปถึงเอเย่นของทางลีออนเจมส์นะครับเกี่ยวกับที่มาที่ไปสำหรับเรื่องนี้นะครับแต่ว่าผมบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับนี่เป็นข้อมูลจากฝั่งลีออนเจมส์แล้วก็คุณพ่อนะครับแต่ทางหนองบัวพิชญเนี่ยสโมสรต้นสังกัดเนี่ยเขาก็ยังไม่มีการชี้แจงเกี่ยวกับกรณีนี้ดังนั้นผมจะขอพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องเดียวเท่านั้นนะครับในฝ้าของคุณพ่อกฤษเจมส์นะครับแล้วก็ลีออนเจมส์เนี่ยที่มาที่ไปของเรื่องดังกล่าวเนี่ยก็คือลีออนเจมส์ตอนนี้นะครับเขากลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเขามีการ ต่อสัญญานะครับแล้วก็เซ็นสัญญากับหนองบัวพิชญเพียงแค่1ฤดูกาลเท่านั้นนะครับแต่ว่าพอหมดฤดูกาลนี้มันก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าทางลีออนเจมส์กลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นนะครับแล้วก็มีการตกลงแล้วก็มีการเซ็นสัญญากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าปัญหามันเกิดขึ้นตรงที่แม้ว่านักเตะไทยนะครับจะย้ายทีมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทางสโมสรต้นสังกัดเก่าจะต้องทำนั่นก็คือการให้ใบโอนย้ายนั่นเองนะครับแต่ว่าทางหนองบัวนี่ก็ยังไม่ให้ใบโอนย้ายของลีออนเจมส์เนี่ยทำให้การย้ายทีมเนี่ยกระบวนการต่างๆมันไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับตรงนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่1นะครับซึ่งจากข้อมูลที่ผมได้รับมานะครับก็เพียงแค่ทางลีออนเจมส์เนี่ยเสียเงินหลักพันนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นทางหนองบัวนะครับที่เรียกเก็บแต่จริงๆแล้วการโอนย้ายเนี่ย มันสามารถโอนย้ายได้เลยนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่าลีออนเจมส์เนี่ยหมดสัญญากับต้นสังกัดเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับส่วนประเด็นต่อมานั่นก็คือการค้างเงินเดือนนะครับจะเห็นว่าคุณพ่อกฤษเจมส์เนี่ยมีการโพสต์ข้อความตอบคอมเมนต์นะครับที่มาเมนต์บอกว่าทางสโมสรเนี่ยมีการบอกให้ลีออนเจมส์ไปเอาเงินเดือนในเดือนสุดท้ายนะครับที่เหลืออยู่ประมาณ1เดือนครึ่งเนี่ยกับทีมชาติไทยซึ่งตรงนี้มันกลายเป็นกระแสที่ทำให้หนองบัวพิชญเนี่ยเกิดภาพลักษณ์ลบเลยนะครับเพราะว่านี่คือฟุตบอลอาชีพนะครับแต่ทางสโมสรบอกว่าให้ไปรับเงินเดือนกับทีมชาติซึ่งในช่วง1เดือนครึ่งที่ผ่านมานะครับลีออนเจมส์ก็ติดภารกิจนะครับไปช่วยทีมชาติไทยชุดซีเกมที่ประเทศกัมพูชาก็ได้รองแชมป์กลับมานะครับการที่หนองบัว บอกว่าให้ไปเอาเงินกับทีมชาติเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าตามสัญญาก็ต้องจ่ายเงินให้กับลีออนเจมส์แม้ว่าลีออนเจมส์จะไม่ลงเล่นให้กับทีมหนองบัวในช่วงนั้นนะครับแต่ว่ามันก็คือการยินยอมนะครับที่จะปล่อยตัวนักเตะไปเล่นให้กับทีมชาติดังนั้นนะครับตามสัญญาทางหนองบัวก็ต้องจ่ายเงินเดือนให้ครบมันก็เกิดกลายเป็นประเด็นนะครับเกิดขึ้นก็ต้องมารอดูนะครับว่าทางหนองบัวจะจ่ายเงินเดือนงวดสุดท้ายให้กับลีออนเจมส์หรือเปล่านะครับแล้วก็จะมีการเซ็นใบโอนย้ายให้กับทางลีออนเจมส์หรือเปล่านะครับหากเรื่องนี้นะครับไม่มีการเกิดขึ้นนะครับหนองบัวไม่ยินยอมที่จะจ่ายหรือว่าทำตามที่ผมบอกมาเมื่อสักครู่นะครับทางลีออนเจมส์เองคุณพ่อก็พร้อมที่จะไปฟ้องนะครับเพื่อดำเนินคดีกับทางหนองบัวพิชญนะครับนี่เป็นเรื่องราวที่ผมหยิบยกแล้วก็ได้ข้อมูลมานะครับจากฝั่งคุณพ่อกฤษเจมส์แล้วก็เอเย่นนะครับส่วนในส่วนของทางหนองบัวพิชญนะครับก็ยังไม่มีการที่จะออกมาชี้แจงในเรื่องนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับหากทุกอย่างไม่เคลียร์นะครับก็จะมีการฟ้องร้องกันต่อไปนะครับก็ต้องมาติดตามว่าเรื่องราวของลีออนเจมส์กับหนองบัวพิชญจะจบลงยังไงนะครับใครชอบ คอนเทนต์นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคุยแปปเรื่องบอลให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับนี้สวัสดีครับ